ช็อกโลก เจ้าหญิงเคทรับป่วยมะเร็งตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง ในตอนแรกที่เจ้าหญิงเคท รับการรักษา พระอาการประชวรด้วยการผ่าตัดช่องท้อง สำนักพระราชวังเคนซิงตันระบุว่าพระองค์ต้องเข้ารับการผ่าตัดเนื่องจากมีอาการที่ไม่ได้ระบุรายละเอียด แต่ชี้ว่าไม่ใช่มะเร็ง ล่าสุดในวันที่ 22 มีนา เคทออกมาระบุผ่านข้อความในวิดีโอซึ่งพระองค์ดูไม่ผ่องใสนัก และเหนื่อยล้าว่า หลังการผ่าตัดและมีการตรวจสอบในเวลาต่อมาจึงพบมะเร็ง ทีมแพทย์แนะนำให้เข้ารับเคมีบำบัดเชิงป้องกัน และตอนนี้พระองค์ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการรักษา แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตกใจอย่างมาก และวิลเลียมกับฉันก็ทำทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อดำเนินการและจัดการเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวเพื่อครอบครัวเล็กๆของเรา อย่างที่บอกไปว่าฉันสบายดีและแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน โดยมุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่จะช่วยรักษาตัวเอง ทั้งในด้านจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณ ฉันหวังว่าพวกคุณจะเข้าใจว่าในฐานะครอบครัว ตอนนี้เราต้องการเวลาฟื้นที่และความเป็นส่วนตัว ขณะที่ฉันเข้ารับการรักษาจนเสร็จสมบูรณ์ เคทกล่าว เจ้าหญิงเคทกล่าวด้วยว่า งานทำให้พระองค์มีความสุขอย่างมากมาตลอด และพระองค์หวังว่าจะได้กลับมาอีกครั้งเมื่อสามารถทำได้ แต่ตอนนี้พระองค์ต้องมุ่งเน้นไปที่การฟื้นฟูตัวเองอย่างเต็มที่ วันนี้พระองค์ได้แสดงความกล้าหาญอย่างมาก เพราะในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาทรงถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้น และได้รับการปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรมจากสื่อมวลชนบนโลกและโซเชียลมีเดีย ด้านสำนักพระราชวัง เคนซิงตันระบุว่าจะไม่ให้รายละเอียดเพิ่มเติมใดๆเกี่ยวกับประเภทของมะเร็งที่พบ เนื่องจากเจ้าหญิงเคทมีสิทธิ์ที่จะรักษาความเป็นส่วนตัวในทางการแพทย์ โดยพระองค์อยู่ในเส้นทางการฟื้นฟูและการทำเคมีบำบัดเชิงป้องกันเริ่มต้นขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์